วันนี้เทคนิคในการสอนการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับจะมีประมาณ สี่ ท่าหลักๆนะครับท่าแรกนะครับจะเป็นท่า front raise นะครับคือท่านี้นะครับท่าที่สองคือ side lateral นะครับท่าที่สามนะครับหัวไหล่ด้านหลัง นะครับสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะแถมให้นิดนึงสำหรับการเล่น press ของพี่บังนะครับอ่ะมาเริ่มท่าแรกเลยดีกว่า front raise นะครับพี่บังมีเทคนิคยังไงบ้างครับ
Front raise นะครับจะอยู่ที่การ control มัดกล้ามเนื้อหัวไหล่ ถ้าเป็นมือใหม่ก็แนะนำเป็นมือใหม่ดีกว่าเพราะเขาเล่นมานานแล้วนานแล้วจะรู้ นะครับมือใหม่ การจับจะมีสองลักษณะนะครับการเล่นส่วนใหญ่ จะคว่ำมือนะครับ อีกแบบหนึ่งจะอีกลักษณะหนึ่งจะ เป็นแบบ hammer นะครับตะแคงมือ เอียงข้าง ถ้าจะแนะนำให้เล่นเนี่ยลองเล่นเป็นแบบเปลี่ยนมุมมาขึ้นแบบ hammer นะครับ การ control ง่ายๆลองหลับตา นะครับแล้วก็เอามือแตะส่วนกล้ามเนื้อหัวไหล่ที่เราจะเล่นนะครับค่อยๆ control จังหวะที่ยืดขึ้นมาอย่าเหยียดแขนสุดไม่ต้องล็อกข้อต่อ ไม่ต้องล็อกข้อเออล็อกข้อศอกนะครับงอไว้นิดนึงนะฮะ หายใจเข้าเหยียดหายใจออกครับ ยกให้สูงกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ ให้น้ำหนักที่สามารถ control ได้ ถ้าน้ำหนักมากไปจะเกิดแรงเหวี่ยงจาก หลังส่วนล่างนะครับจากลำตัวทำให้ไหล่เราทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ
ครับงั้นสาธิตให้ดูสักหนึ่งเซตหน่อยได้ไหมครับ
ลองมันขึ้นเป็นเกียร์มันมีเป็นสองจังหวะนะครับขึ้นเป็นแบบ double หรือซิงเกิลนะครับ ลองดู ถ้าถ้าเราคิดว่า control ได้แล้วลองขึ้นแบบ double โอเคครับผม
โอเคท่าต่อไปนะครับที่พี่บังจะมาสอนเทคนิคนะครับก็จะเป็นท่าบริหารหัวไหล่ด้านข้างก็คือ side lateral raise นะครับ ต้องขออธิบายนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับเทคนิคที่พี่บังจะสอนจะมีอยู่สอง สองอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของการเพิ่ม mass นะฮะของหัวไหล่และสองก็คือการตัดขอบนะครับหรือภาษานะฮะที่เรียกง่ายๆคือว่าตัดขอบเป็นรูปหัวใจตรงนี้นะครับซึ่งของพี่บังจะดูเด่นชัดมากเชิญครับพี่บังครับ
ครับผม ถ้าเราจะเริ่มต้นเล่นนะครับแนะนำว่าเป็นการเพิ่มแมสก่อนนะครับ ท่าแรกนะครับเหยียด ไม่ต้องล็อกข้อศอกนะครับเราเราดัมเบลไว้ข้างลำตัว งอศอกมานิดนึงจังหวะการขึ้นปุ๊บ ยกขึ้นมา ให้ขนานกันนะครับ
จับลักษณะนี้นี่จะเป็นการเพิ่มแมสใช่ไหมครับ
ครับผม ใช้การเกร็งจากหัวไหล่ด้านข้างนะครับ อย่าใช้แรงยกจากข้อมือ
สังเกตนะครับเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยคือพี่ปังจะเก่งอันนี้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับแล้วจนจุดลงนะครับจะใช้หัวไหล่เนี่ยนะครับ เป็นตัวหมุนนะครับโดยไม่ใช้แรงจาก ข้อมือในการดันนะครับจะจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นจุดหมุนขึ้นมา ปกติเราใช้น้ำหนักเยอะไหมครับท่านี้
อืมไม่ค่อยเยอะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ถ้าพยายามใช้น้ำหนักที่น้อยลงและเน้นการ control มัดกล้ามเนื้อมากกว่า ครับ เวลาผ่านไปมันจะทำให้เราใช้น้ำหนักน้อยลงเอง
ครับ
<laughs> ต่อไปนะครับเป็นการ
โอเค
เล่น detail ตัดหัวไหล่ด้านข้างให้ดูคมขึ้นมา อ่าลักษณะการจับจะแตกต่างกันนิดนึงคือ วางดัมเบลงอแขนขึ้นมานิดนึงนะครับ ตอนยกลักษณะทำเหมือนเทน้ำ บิด เพราะฉะนั้นให้ศอก สูงกว่าข้อมือเล็กน้อย นะครับ
ท่านี้เล่นประมาณกี่กี่ครั้งครับ
เซตหนึ่งประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้งครับ
พี่บังใช้ ปจำนวนกี่เซตครับ
สี่เซตครับผม
สี่เซต เดี๋ยวขอดูด้านข้างนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับที่มีการอธิบายให้ฟังนะครับจะเป็นตัวตัดตรงช่วงนี้ detail นะครับของหัวไหล่ให้ดูตัด แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะตัด detail ได้นะครับเราต้องสร้างนะครับ mass ขึ้นมาก่อนนะครับคือทำให้หัวไหล่มีเนื้อขึ้นมาก่อนนะครับจากนั้นนะครับเราค่อยตัดแต่ง detail นี้ได้นะครับก่อนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับการที่เรายังไม่มี mass ตรงนี้มาเนี่ยไปตัดนะผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับพยายามสร้าง mass ขึ้นมาก่อน นะครับอ่าโอเคสุดท้ายนะครับของกล้ามเนื้อหัวไหล่เอ้ยยังไม่สุดท้ายสิยังมีท่า flexion นะครับก็คือหัวไหล่ด้านหลังนะครับ posterior deltoid นะครับตัวนี้นะครับต้องขออธิบายก่อนว่ามีหลายๆคนนะครับที่มีจุดบอดทางด้านไหล่หลังทำให้ หัวไหล่หลังเนี่ยมันไม่มีมิตินะครับจะมีเฉพาะหัวไหล่ด้านหน้าและหัวไหล่ด้านข้างนะครับจากการเล่นเพรสหรือว่าต่างๆนานานะครับซึ่งหัวไหล่ด้านหลังเนี่ยมันเป็นนะครับกล้ามเนื้อมัดเล็กชิ้นเล็กมากนะครับการที่จะเล่นให้มันโดนเนี่ยนะครับต้องให้ความสำคัญมันมากพอสมควรเลยล่ะนะครับอย่างน้อยใครที่มีจุดบอดทางด้านหัวไหล่ด้านหลังเนี่ยพยายามเอามาเล่นในท่าแรกๆตอนที่เรายังมีแรงเยอะๆอยู่นะครับวันนี้เดี๋ยวพี่บังจะมาสอนเทคนิคในการเกร็งกล้ามเนื้อนะครับ posterior deltoid ตรงนี้ให้ดูกันครับ
เริ่มแรกนะครับก็เอามาจากการที่เราไม่ต้องใช้ดัมเบล นะครับ control ลองลองปรับมุมจาก มือเปล่านะครับยืนให้เท้ากว้างประมาณ หัวไหล่เล็กน้อยงอเข่านะครับ โน้มตัวมาข้างหน้า เหมือนลักษณะที่เราจะเล่น deadlift นะครับ ลักษณะเหมือน deadlift เลยทิ้งแขนทิ้งไหล่ลงไปไม่ต้องเกร็ง ปล่อยสบายคอให้สบายๆไม่ต้องเกร็งกล้ามเนื้อเลยนะครับ ทิ้งแขนทิ้งไหล่ลงไปเราใช้ศอกดึงขึ้นมา นะครับ มุมหางอศอกมานิดนึงปรับองศาดูแต่ละคนอาจจะเจอมุมที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับใช้ศอกดึง นะครับเราไม่ได้ใช้หลังนะครับไม่ได้ใช้หลัง ไม่ได้ใช้ปีกนะครับ ใช้ศอกปึ๊บเกร็ง ไหล่หลัง บางคนไปเกร็งปีกดึงมา เห็นไหมครับ พยายาม control กล้ามเนื้อจุดที่เราต้องการ เดี๋ยวลองดูครับ
สอง นะครับท่านี้นะครับ ที่ผมเห็นคือกล้ามเนื้อหลังไม่ได้ทำงานเลยนะครับก็คือจะทำงานนะครับในส่วนของ posterior deltoid หรือว่ากล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังจริงจะมีหลายๆคนนะครับที่เล่นท่านี้แล้วมีการโยกนะครับเพราะใช้น้ำหนักมากเกินไปนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อหลังเนี่ยทำงานซะมากกว่านะครับพี่บางแนะนำว่าใช้น้ำหนักที่น้อยลงนะครับหรือว่า ไม่ต้องใช้น้ำหนักเลยในช่วงแรกๆนะครับฝึกในการ control ก่อนนะครับแล้วค่อยเริ่มกับน้ำหนักจริงนะครับขออีกสามครั้งครับพี่บางครับขออีกสามครั้งนะครับหนึ่ง สองนะครับ สาม โอเค ท่าสุดท้ายนะครับสำหรับการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับที่พี่บังจะมาแนะนำนะครับคือท่า shoulder press นะครับด้วยอุปกรณ์ดัมเบลหรือว่าอุปกรณ์บาร์เบลต่างๆนานาก็แล้วแต่นะครับเทคนิคนิดนึงคือคือที่จะทำให้ลดอาการบาดเจ็บนะครับเดี๋ยววันนี้พี่บังจะอธิบายให้ฟังครับ
ครับผมต่อไปนี้เป็นท่า dumbbell shoulder press นะครับเป็นท่าสุดท้าย ให้จะแนะนำถึงลักษณะการ control และการมุมของการ press ดัมเบลขึ้นไปนะครับ การวางวางแขนลักษณะตั้งฉาก เก้าสิบ องศานะครับ จะเริ่มต้นให้ดัมเบลอยู่ประมาณระดับของ จมูกหรือปากนะครับ ช่วง press ขึ้นนะครับขึ้นเหนือ เหนือหัวหรือขึ้นมาด้านหน้าส่วนใหญ่ ถ้าเป็นแต่เดิมเนี่ยจะ press แล้วขึ้นมาเหนือหัวนะครับซึ่งจะทำให้อาการบาดเจ็บของหัวไหล่ของเราเนี่ย มีได้ง่ายในขณะถ้าน้ำหนักที่มากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราลองเปลี่ยนมุมมา การ press จากแนวตั้งจากเก้าสิบองศานะครับให้ เอียงมาด้านหน้านิดหนึ่งนะครับให้อยู่ระดับเฉียดจมูกแล้ว press ขึ้นมานะครับเดี๋ยวลองดู การ control จะง่ายขึ้นนะครับและลดอาการบาดเจ็บได้ ซึ่งการมากล้ามเนื้อเกี่ยวกับไหล่ก็ยังเป็นยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับเล่นประมาณสี่เซต นะฮะ สิบถึงสิบสองครั้งในหนึ่งเซต มือใหม่นะครับลองหลับตาและก็ เพ่งสมาธิไปที่จุดกล้ามเนื้อที่เราต้องการนะครับ จะให้เราไม่ต้องไปพะวงกับการมองดัมเบลที่จะอยู่ด้านบน การมองดัมเบลเนี่ยจะทำให้เราเสียสมาธิจากการควบคุมกล้ามเนื้อนะครับ ในทุกท่าที่เราเล่น ลองหลับตา เรานึกถึงกล้ามเนื้อที่เราต้องการ control ในทุกครั้งนะครับ โอเคครับผม